เจ้า Lenovo Ideapad Gaming 3i 16 เครื่องนี้นะครับ ถ้าไม่บอกว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นตัวท็อป high-end ระดับเกมมิ่งจ๋าๆเลยนะครับ ด้วยฟีเจอร์ สเปค รูปร่างหน้าตาความแรงการดีไซน์บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยยิ้มหวานแน่นอนนะครับ อยากรู้ว่าเจ้าเครื่องนี้มีดียังไงต้องไปดู สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ และวันนี้เรามาอยู่กับ Lenovo Ideapad Gaming 3i 16 นะครับ 3i เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น CPU Intel นะครับ และ 16 เนี่ยไม่ใช่ 15 ก็แน่นอนละมันต่างกันนะครับ 16 กับ 15 16 ในที่นี้หมายถึงมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วนั่นเองนะครับแหมเป็นรุ่นใหม่ All New และสเปคบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มทั้งงานดีไซน์รายละเอียดนะครับสำหรับสเปคครับ มาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 12700H ครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 MHz การ์ดจอ RTX 3060 Laptop หน้าจอ 16 นิ้ว WQXGA 2560 x 1600 พิกเซล sRGB 100% 165 Hz หน้าจอบอกเลยว่าเท่มากนะครับและ SSD ครับ ให้มาถึง1 TB พร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home นะครับ แหมบอกเลยว่าสเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยนะฮะ เป็นตัวท็อปของซีรีส์ IdeaPad Gaming 3i เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเรื่องการดีไซน์ครับ นี่คือจุดเด่นของ Lenovo เลยที่เน้นความเรียบง่ายในสไตล์ Lenovo คือเน้นเรียบแต่แฝงความเป็นเกมเมอร์ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ มันคือ notebook เกมมิ่งที่ถือไปไหนก็ได้ ดูไม่ติดเกมแน่นอนนะครับโดยบอดี้ตัวเครื่องนะครับ ผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS ทั้งตัวเลย มาในโทนสี Onyx Grey งานดีไซน์มีการเล่นเส้นสายลวดลายที่ค่อนข้างน้อยนะครับ เน้นความเรียบความแบน แต่แฝงไว้ด้วยความสปอร์ต ถ้าลองดูดีๆในแต่ละส่วนนะครับ และนอกจากนี้ครับ ตัวเครื่องมีน้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัม และหนาเพียง 20.9 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับถือว่ามิติตัวเครื่องเนี่ยอาจจะดูหนาแต่จริงๆมันบางแค่ 2 เซนเท่านั้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่า notebook Lenovo เนี่ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยให้การยอมรับว่าเป็น notebook ที่ดีไซน์ดีนะครับมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ระบบปฏิบัติการค่อนข้างโอเคเลย ใช้แล้วไม่ค่อยเอ๋อว่าง่ายๆนะครับไม่ค่อยแฮงก์ไม่ค่อยจอฟ้านะฮะซึ่งจากหลายๆคนนะครับที่ใช้งานมาเนี่ยบอกผมแล้วนะฮะว่าค่อนข้างประทับใจใน ideapad Gaming 3i เป็นอย่างมากครับและนี่ก็เป็น ideapad Gaming 3i 16 Gen ใหม่นะครับ เพราะว่า Gen เก่ามันเป็น 15 16 นี่ก็หมายถึงได้หน้าจอขนาด 16 นิ้ว ที่เป็นสัดส่วน 16:10 ทำให้มิติตัวเครื่องเนี่ยอาจจะดูใหญ่กว่าเดิมสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยการดีไซน์ครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Lenovo คือมีเบจ โลโก้ Lenovo อยู่ตรงนี้นะครับ body เรียบง่าย ด้านหลังครับมีการดีไซน์ให้นึกถึงกับอารมณ์ของ diffuser รถสปอร์ตเลยนะฮะ มองดูแล้วยังมีการเสริมจุดเด่นคือตัดแถบสีฟ้าไปด้วย ซึ่งเป็นสีโลโก้ของ Lenovo นั่นเองนะครับ ดูไม่เทาเข้มจนเกินไป มีความสปอร์ตแฝงอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะฮะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของ notebook Lenovo ที่ไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนนะครับ คือสามารถกางได้มากเกือบถึง 180 องศาเลยนี่ฮะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับสะดวกมาก ๆ เลย เวลาที่เรายืนทำงาน notebook วางไว้บนโต๊ะเตี้ยๆ เช่นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงาน แล้วเราต้องยืนพิมพ์งาน ยืนดูหน้าจอ คุณไม่ต้องลงไปนั่งทำงานนะครับ บางทีงานด่วนงานไวต้องยืนทำเดี๋ยวนั้นนะฮะ คุณกางหน้าจอสุดยืนทำงานได้สบายๆแน่นอนนะครับเขาออกแบบมาดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ส่วนถัดมาครับที่หน้าจอต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของ notebook Lenovo หนึ่งอย่างเลยคือหน้าจอนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ คือหน้าจอเนี่ยเป็นขนาด 16 นิ้ว WQXGA นะครับ sRGB 100% และยังมาพร้อมกับ refresh rate 165 Hz ด้วย ผิวจอเป็นจอผิวด้านนะครับ anti glare ป้องกันแสงสะท้อน ความสว่างเนี่ยเขาให้มาถึง 500 nit นะครับ ปกติแล้ว notebook เกมมิ่ง entry level เริ่มต้นทั่วไป ความสว่างหน้าจอประมาณ 300 nit 350 nit ตัวท็อปท็อปหน่อยก็ 400 nit แต่นี่ครับ ให้มาถึง 500 nit เลยนะฮะ ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับความสว่างหน้าจอ สู้แสงความสว่างจากหน้าต่าง หรือแสงบรรยากาศภายนอก หรือแสงไฟในห้องได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และด้วยความกว้างของหน้าจอนะฮะทำให้เราได้พื้นที่การทำงานเพิ่มขึ้น โดยการเพิ่มขอบบนขอบล่างขึ้นมานะครับทำให้เรามองเห็นได้เต็มตามากขึ้นนั่นเองนะ และนอกจากนี้นะครับขอบจอ notebook เนี่ยเป็นขอบจอที่ค่อนข้างบาง ถึงแม้ว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด 16 นิ้วก็ตามนะ แต่มิติตัวเครื่องก็ดูไม่ใหญ่หนาเทอะทะมากนะครับ และในส่วนของกล้องเว็บแคมครับบริเวณนี้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับขนาด Full HD 1080p มีความคมชัดสวยงามเต็มตาและ
นี่ก็คือภาพจากกล้องเว็บแคม 1080p โอ้โห ดูดีหล่อเหลา เสียงเป็นไงลองฟังกันดูนะครับ ซึ่งบอกเลยว่านี่แหละกล้องเว็บแคมของ notebook ที่ดีมากๆในยุคนี้เลยนะฮะ คือมีความคมชัดครับ รวมถึงการทำ white balance นี่ค่อนข้างดี เพราะว่าไฟในห้องเนี่ยค่อนข้างจะออกส้มๆหน่อย แต่พอมาเป็นในนี้จะดูแบบขาวนวลติดฟ้านิดนึง แต่ก็ดูไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่ภาพสวย เอาไปคุยงานประชุมออนไลน์นะครับ ไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มเลย สะดวกมากๆในการใช้งานครับ หรือว่าถ้าอยากปิดกล้องครับ ก็แค่สไลด์ตัวม่านชัตเตอร์ด้านบนปุ๊บ นี่ก็จะปิดไปแล้วนะครับ หรือว่าเปิดออกมาปั๊บ นี่ นะฮะ เดี๋ยวกล้องมันปรับให้เข้าที่อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่อง white balance มันจะค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับอ่ะและนี่ก็คือกล้องเว็บแคมของเจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3i นะ เห็นไหมฮะ กล้องเรียบร้อยแล้วครับ
ยุคนี้ notebook เกมมิ่งตัวไหนนะครับที่ให้กล้องขนาด 720p มานะตีมือแตกนะฮะ ตกยุคไปแล้วนี่ Lenovo ครับ มาพร้อมกับปัจจุบันขนาด Full HD ชัดๆ แน่นอน และก็ยังมี Security คือม่านชัตเตอร์เลื่อนเปิดเลื่อนปิดได้ ในกรณีที่อยากจะปิดกล้องป้องกันการโดนแฮกกล้องหรือว่าเปิดกล้องไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับ Security ให้มาค่อนข้างดีเลยในส่วนของกล้องเว็บแคมนะ และนอกจากนี้อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของ notebook เกมมิ่ง Lenovo ideapad Gaming 3i 16 ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าคีย์บอร์ดครับ เป็น RGB ครับ มาแบบ rainbow เลยไม่ใช่แบบ 4 โซนธรรมดา แต่ว่าสีเนี่ยไล่สเกลสีได้ค่อนข้างเนียน และมีความสดนะครับ สีเนี่ยใครชอบ RGB เข้มๆเนี่ย Lenovo ideapad Gaming 3i 16 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน และก็สามารถปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการผ่านทางซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage อีกด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าใครชอบ RGB นะครับ ผมบอกเลยว่าถึงแม้จะไม่ได้มีเยอะรอบตัวเครื่อง แต่คีย์บอร์ดให้ RGB มาถือว่าใส่ใจค่อนข้างดีนะครับ เป็น RGB ที่ไม่เหมือนใคร มีความสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งในแบบเข้มๆนั่นเองนะฮะ และนอกจากนี้ครับ การวางปุ่ม function key ต่างๆเนี่ย F1 ถึง F12 ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ทุกปุ่มสามารถใช้งานได้อย่างมีประโยชน์นะครับ และก็อีกหนึ่งปุ่มนะครับที่ผมชอบเลยคือ Arrow Key นะฮะ เป็นการใส่ Arrow Key แบบปุ่มใหญ่มา อยู่เยื้องลงไปด้านล่างคีย์บอร์ดเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันดูอาจจะไม่สมมาตรดูเกินๆไปหน่อยแต่เรื่องการใช้งานผมบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ดีมาก ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมขับรถหรือขับเครื่องบินนะฮะ แน่นอนว่าต้องใช้ Arrow Key ครับ ปุ่มใหญ่เนี่ยมันกดได้ง่ายกว่าแน่นอนนะฮะ และนอกจากนี้ครับ ด้วยขนาดตัวเครื่อง 16 นิ้ว เขายังสามารถใส่ Numeric Key หรือว่าแป้นตัวเลขมาได้แบบเต็มๆเลยนะครับ ดังนั้นการพิมพ์งานการใช้งานคีย์บอร์ดสะดวกแน่นอน และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ การตอบสนองของคีย์บอร์ด Lenovo นะฮะ ค่อนข้างจะมีความ Mechanical คือมีกลไกกดไปแล้วรู้สึกมีกลไกแบบลั่นๆขึ้นมาทำให้ feel การตอบสนองเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วเหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากนะฮะ รวมถึงครับตัวปุ่มกดเนี่ยยังเป็นเอกลักษณ์ของ Lenovo เลยคือมีความโค้งรับด้านล่างรับกับปลายนิ้วได้เป็นอย่างดี ป้องกันการกดผิดพลาดนะฮะ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือการปรับแต่งแสงไฟคีย์บอร์ดบางทีคีย์บอร์ดมันแยงตาเกินไป RGB มันเข้มไปนะฮะ คุณสามารถปรับได้ครับโดยการกดปุ่ม function key นะครับพร้อมกับ Space Bar นี่ฮะก็สามารถปรับแต่งแสงไฟเปลี่ยนโหมดหรือว่าปิดแสงไฟไปเลยก็ได้นะครับโดยไม่ต้องไปปรับผ่าน Lenovo Vantage นะฮะนอกจากนี้เองนะครับปุ่ม power เด่นๆเป็นเอกลักษณ์อยู่ตรงกลางตัวเครื่องนะครับบริเวณด้านบนเป็นปุ่มกลมๆมีไฟตรงกลางดูดีน่ากดมากๆนะฮะนอกจากนี้ครับตัว touchpad นี่โอ้โหอยู่เยื้องไปทางซ้ายมือของตัวเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแบบซ่อนปุ่มทำให้เราสามารถกดใช้งานได้ง่ายและยังรองรับการสัมผัสแบบ Multi Touch ด้วยนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ครับ CPU ตัวเครื่องครับโลโก้อยู่ตรงนี้ครับมาพร้อมกับ Intel Core i7 i7-12700H ครับ สติกเกอร์มาแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลอะเทอะมากมายด้านขวาในโล่งๆ มีแค่เบสโลโก้ Lenovo อันเดียวเท่านั้นนะครับ ถัดมาครับที่พอร์ตเชื่อมต่อรอบๆตัวเครื่องนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ notebook Lenovo นะครับ เพราะว่าพอร์ตเชื่อมต่อส่วนใหญ่อยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่องนะครับทำให้สามารถเสียบใช้งานได้ง่าย ไม่เกะกะมือ แต่อาจจะต้องเอื้อมอ้อมไปเสียบด้านหลังนิดนึง อาจจะลำบากเล็กน้อย แต่ว่าเรื่องการใช้งานในระยะยาวเนี่ยถือว่าสบายมือนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะมือเหมือนกับการเสียบด้านข้างนะครับ โดยพอร์ตเชื่อมต่อครับเริ่มกันที่ฝั่งขวามือของตัวเครื่องนะครับ จะมาพร้อมกับ USB 3.2 Gen 1 1 พอร์ตครับ และช่องระบายความร้อนด้านขวามือ 1 ช่องเท่านั้นนะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องครับ จะมาพร้อมกับ USB 3.2 Gen 1 1 พอร์ต Type A และแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone พร้อมกับช่องระบายความร้อนทางฝั่งซ้ายมือ 1 ช่องครับ ส่วนพอร์ตอื่นๆครับ ด้านหลังโอ้โห มีเพียบเลยครับตรงนี้ ก็จะมาพร้อมกับพอร์ต HDMI 2.1 นะครับ RJ45 พอร์ต LAN ครับ และก็ยังมีพอร์ต Type C ที่เป็น Thunderbolt 4 นะครับ รองรับ Power Delivery รองรับ Display Port 1.4 นะครับ ถือว่าเป็นพอร์ตเชื่อมต่ออเนกประสงค์ความเร็วสูง ที่สามารถเชื่อมต่อออกได้หลากหลายนะครับ เชื่อมต่อเป็นฮับก็ได้ เป็นสายแลนก็ได้ แล้วแต่คุณจะต้องการเสียบเลยนะครับสำหรับพอร์ตนี้ให้มาถือว่าดีมากๆ และสุดท้ายครับกับพอร์ต DC in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์เป็นหัวเหลี่ยมๆเอกลักษณ์ของ Lenovo นะครับ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องมีช่องระบายความร้อนมาให้อีก 2 ช่องนะครับ โดยรวมครับรอบๆตัวเครื่องนอกจากมีพอร์ตเชื่อมต่อแล้ว ยังมีช่องระบายความร้อนให้มาถึง 4 ช่อง แตกต่างจาก notebook เกมมิ่ง Entry Level ทั่วไปที่ให้มาแค่ 3 ช่องหรือว่า 2 ช่องเท่านั้นนะครับ เรื่องการระบายความร้อนเนี่ยหมดห่วงกับ Lenovo แน่นอนผมว่าเนี่ยน่าจะดีมากๆนะเดี๋ยวต้องลองดูการทดสอบอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ส่วนถัดมาครับเรื่องอะแดปเตอร์ให้มา 1 ตัวครับ เป็นอะแดปเตอร์ขนาด 230 วัตต์นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ Rapid Charge Pro นะครับ จะสามารถชาร์จไฟ 30 นาทีได้ถึง 50% ของตัวเครื่อง เรียกได้ว่าชาร์จเร็วชาร์จไว ไม่ต้องกลัวแบตหมดแน่นอนนะฮะจิ้มแป๊บเดียวครบ 50%ใช้งานต่อได้สบายๆนะครับ และนอกจากนี้ถ้าใครขี้เกียจพกอะแดปเตอร์ไปนะครับ คุณสามารถหาอะแดปเตอร์ที่เป็น Power Delivery Type C นะครับ เสียบชาร์จกับพอร์ต Thunderbolt ด้านหลังได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ แต่ว่าเสียบไปชาร์จไปเล่นเกมเนี่ยจะกระตุกนะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ Power Delivery เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้แค่ 100 วัตต์เท่านั้น แตกต่างกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่จ่ายไฟได้ 230 วัตต์นะครับอะแดปเตอร์ PD นะครับแนะนำว่าควรใช้ในกรณีที่นำไปใช้งานนอกบ้าน เปิดโหมดตัวเครื่องเป็น iGPU only นะครับจะทำให้สามารถใช้งานกับอะแดปเตอร์แบบ PD ได้แบบยาวๆทั้งวันแน่นอนครับ
ส่วนเรื่องการรับประกันครับ Lenovo Ideapad Gaming 3i เครื่องนี้เนี่ยเขาแถมฟรีนะครับ การรับประกันแบบ Premium Care ถึง 3 ปีเลยนะครับ ซ่อมฟรีถึงบ้านแถม call center ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับ รวมถึงประกันอุบัติเหตุเคลมได้ไม่อั้นนะครับ และฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ 1 ปีเต็มเลยทีเดียว
ส่วนตัวเครื่องด้านใต้ครับก็ไม่มีอะไรมากมาย เน้นความเรียบง่าย มีช่อง Air Intake ครับ ดูดลมเข้าทั้งหมดจากด้านใต้ตัวเครื่อง มีขนาดแผงค่อนข้างใหญ่ และเป็นพัดลมคู่ด้วย ถ้ามองพัดลมดีๆนะครับคุณจะเห็นไฟ RGB อยู่ภายในด้วยนะฮะ ถึงแม้ว่าเป็นด้านใต้ตัวเครื่องนะครับ ก็ยังติดตั้งไฟ RGB เข้าไปด้วย เพื่อความสวยงาม และ RGB เนี่ยมันจะเรืองรองส่องออกมานะครับ ทางช่องฟินระบายความร้อน ทางด้านใต้ตัวเครื่อง ถือว่าสวยเลยนะฮะ แล้วก็เรื่องฟินระบายความร้อนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ สีฟ้าข้างในมี RGB โอ้โหรายละเอียดแต่ละส่วนเนี่ยคือ Lenovo ideapad Gaming นะฮะ Entry Level อ่ะเริ่มต้นอ่ะทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าทำการบ้านมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Lenovo นะ นอกจากนี้ครับ ระบบเสียงเองนี่ก็ไม่ธรรมดา ลำโพงอยู่ด้านใต้ตัวเครื่อง ซ้ายขวาแยกกันแบบสเตอริโอครับ ตรงนี้กับตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งตัวระบบเสียงครับ ให้ลำโพงดอกใหญ่มากถึง 2 วัตต์ ตัวละ 1 วัตต์ เสียงทุ้มแน่นดังฟังชัด มีน้ำมีนวลมีน้ำหนักนะครับ เปิดให้ฟังผ่านทาง YouTube ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เต็มที่ครบทุกอรรถรสนะครับ ขึ้นอยู่กับลำโพงที่คุณใช้ ขึ้นอยู่กับหูฟังที่คุณใช้ การวัดคุณภาพเสียงของ notebook ผมแนะนำว่าลองฟังด้วยหูตัวเองดีกว่านะครับ ไอ้ที่เปิด notebook ฟังผ่านทาง YouTube นะฮะมันตอบอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเรื่องคุณภาพเสียงไปหาฟังด้วยหูตัวเองจริงดีกว่า แต่ผมการันตีด้วยหูผมเลยนะฮะว่าเสียงดีแน่นอนครับ ดูด้านใต้ตัวเครื่องไปแล้วนะครับ และตัวเครื่องภายในเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันครับ
มาดูในส่วนของตัวเครื่องภายในกันบ้างนะครับ บอกเลยว่างานประกอบเนี่ยแน่นหนามาก และแกะยากมากๆนะครับ ต้องถอดตัว cover ส่วนท้ายออกก่อน ถึงจะแกะฝาหลังออกมาได้นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ notebook ทั่วๆไปเลยนะ ที่สามารถเปิดฝาหลังออกมาได้เลยนะครับ เมื่อเปิดออกมานะครับ จะพบกับชุดระบายความร้อน cold front นะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับพัดลมคู่ 2 ตัวนะครับ และ heat pipe นำความร้อนถึง 3 เส้นเลยนะฮะซึ่งสามารถจัดการความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ และชุดฟินระบายความร้อนถึง 4 ชุดนะฮะ สังเกตดูตัว heat pipe และ heat sink ระบายความร้อนครับ เขาจะมีการพ่นสีฟ้าเข้าไปด้วยเพื่อความสวยงามนะครับ และในตัวพัดลมเนี่ยนะฮะมีการฝังไฟ RGB เข้าไปด้วยนะครับ เมื่อมองลอดเข้าไปผ่านทางตัวพัดลมเอง หรือว่าตัว heat sink เองเนี่ยจะเห็นไฟอยู่ภายในนะครับ และนอกจากนี้ครับตัวแรมครับมี cover RAM มาให้สามารถนำความร้อนและกระจายความร้อนออกจากแรมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนนี้เวลาจะแกะนะครับก็สามารถแกะตรงนี้ออกมาได้เลย หาอะไรมาเปิดนิดหน่อย เอามือดึงออกมาเลยก็ได้ แต่ก็ต้องดึงอย่างระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ก็หาอุปกรณ์งัดสักเล็กน้อยอาจจะออกยากนิดนึงอ่ะครับออกมาแล้วนะฮะ มีการแปะติดสกอตเทปเอาไว้ด้วยนะครับ ป้องกันการหลุดหาย เมื่อแกะออกมานะครับจะเห็นซิลิโคนแผ่นอยู่ด้านใต้ตัว shield นี้นะครับ และในส่วนของตัวแรมครับเป็นแรม DDR4 ของ Samsung ครับให้มาแล้ว 2 แถวเต็มครับ อัปเกรดเนี่ยสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 32 GB นะครับ 16 บวก 16 นะครับ แต่ของเดิมให้มาเป็น 8 บวก 8 ถ้าจะอัปเกรดนะครับ ต้องถอดของเดิมออกก่อน ถึงจะใส่ของใหม่เข้าไปได้นะครับ นอกจากนี้เองครับ SSD นะให้มาเป็นแบบสล็อตสั้นนะครับ ความจุอยู่ที่1 TB นะครับ สั้นแค่นี้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ และยังสามารถอัปเกรด SSD เพิ่มเติมได้ที่สล็อตนี้อีก 1 ตัวนะครับ มีสล็อตอยู่ด้านข้างบริเวณนี้นะฮะ สามารถใส่ SSD ความจุมาตรฐานได้ถึง PCI Express 4.0 ครับ รองรับได้แน่นอน
ส่วน Wi-Fi ครับ ชิปอยู่บริเวณนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi 802.11 AX มาตรฐานใหม่ รวมไปถึง Bluetooth 5.0 ด้วยนะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ใหญ่มาก อึดถึกทนนานครับ แบตเตอรี่ขนาด 4,493 มิลลิแอมหรือว่า 69 วัตต์ hour นะครับ ไม่ธรรมดาเลยแบตเตอรี่ที่ให้มา ส่วนลำโพงครับ แยกซ้ายขวาสเตอริโอมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กำลังขับรวมกันถึง 2 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ โดยรวมงานประกอบภายในสำหรับ notebook Lenovo ผมถือว่าน่าประทับใจ มีความแน่นหนาใส่ของดีมาให้ และแบตเตอรี่ก็ใหญ่ รวมถึงอัปเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมเลย เพียงเท่านี้ผมมองว่าก็พอใช้งานแล้วสำหรับทั้ง RAM เอง แล้วก็ SSD เอง แต่ว่าเรื่องการแกะอัปเกรดด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะทำได้ยากนิดนึง แนะนำว่าส่งศูนย์หรือส่งร้านให้ทำการอัปเกรดให้จะดีกว่า ในกรณีที่ใครจะอัปเกรดนะครับ ก่อนจะไปทดสอบครับ มาดูเรื่องสเปคของตัวเครื่องกันก่อนผ่านโปรแกรม CPU Z นะครับ CPU เป็น Intel Core i7 12700H TDP 45 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น 6P Core บวก 8E Core นะครับ P Core ครับ เป็น core ที่มีประสิทธิภาพสูงมีการแบ่ง thread นะครับ 6P Core คือ 12 thread นั่นเองนะครับ ซึ่ง P Core เนี่ยจะทำหน้าที่ในการประมวลผลประสิทธิภาพสูงครับ เช่นเล่นเกม render งาน หรือประมวลผลคิดคำนวณหนักๆเนี่ยจะใช้ P Core ในการคำนวณหมดเลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการประมวลผลที่สูงที่สุดนั่นเอง และ E Core ครับ หรือที่เรียกกันว่า Efficient Core นะครับ จะเข้ามาช่วยเสริมการทำงานในส่วนของการทำงานเบื้องหลัง เช่น เปิด Facebook ดู YouTube อยู่เบื้องหลัง หรือการแจ้งเตือนหรืออะไรต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับ จะใช้ E-Core ในการคำนวณหมดเลย โดยจะทำให้ P-Core ทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่มีอะไรไปรบกวนนะครับ และมี Intel Thread Director นะครับในการควบคุมงานแจกจ่ายงานระหว่าง Performance Core และ Efficiency Core นะครับส่วนเมนบอร์ดครับ ตัวนี้รองรับ PCI Express 4.0 แล้วนะครับ RAM เป็น 16 GB DDR4 ตัวนี้ bus 3,600 MHz นะครับ และ RAM ที่ให้มาครับเป็น RAM ของ Samsung นะครับ คุณภาพดีเลยทีเดียว และในส่วนของการ์ดจอครับ มาพร้อมกับ Intel Iris Xe Graphics ด้วยนะครับ การ์ดจอแยกตัวนี้ใช้งานได้ดีในส่วนของงานตัดต่อวิดีโอ งาน live streaming หรือว่าดูหนังไฟล์ 4K 8K ตัวนี้จะเข้ามาช่วยเสริมนะครับ โดยไม่ไปรบกวนการทำงานของการ์ดจอหลักนั่นเอง ซึ่งจะลดหน้าที่การทำงานของการ์ดจอหลักและยังประหยัดพลังงานด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอครับมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3060 Laptop นะครับ ตัวนี้ให้แรมมา 6 GB GDDR6 มี CUDA Core อยู่ที่ 3,840 หน่วยเลยนะครับตัวนี้ และค่า TGP ของการ์ดจอนะครับอยู่ที่ 105 วัตต์ และถัดมาครับที่การทดสอบกับ Cinebench R23 นะครับ โดยความเร็วในการทำงานขณะ Full Load นะครับอยู่ที่ประมาณ 3 GHz นะครับในส่วนของแต่ละ core ส่วน E-Core สังเกตดูนะครับจะทำงานอยู่ที่ประมาณ 2.6 ถึง 2.7 GHz นะครับ และอุณหภูมิตัวเครื่องครับ Peak Load สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 95 องศาเซลเซียสครับ แต่อุณหภูมิการทำงานจริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ 80 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้มีความร้อนอะไรมากมายนะครับสำหรับ ideapad Gaming 3i เครื่องนี้ครับ ความเร็วที่ประมาณ 3.0 GHz ที่อุณหภูมิ 80 องศาเนี่ยถือว่ามาตรฐานครับ และคะแนน Cinebench R23 แบบ Multi-Core ครับทำคะแนนรวมได้ที่ 14,260 คะแนน ถัดมาครับกับ 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 19,674 คะแนนครับ ส่วน 3D Mark Time Spy นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 8,546 คะแนน โดยอุณหภูมิการ์ดจอที่สูงที่สุดขณะทำการทดสอบนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 61 องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิ CPU ครับที่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 95 องศาเซลเซียส ที่ความเร็ว CPU 4.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงส่วนนี้ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของความเร็ว drop ลงมาเล็กน้อยนะครับที่3 กิกะเฮิรตซ์นะครับกับอุณหภูมิที่ลดลงมาเหลือเพียง 71 องศาเซลเซียสเท่านั้น ส่วน SSD ครับให้มาความจุอยู่ที่1 เทราไบต์เลยทีเดียวนะครับ ความเร็ว read อยู่ที่ 3,342 ความเร็ว write อยู่ที่ 3,219 เมกะไบต์ per second ครับ ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ตามมาตรฐาน PCI Express 3.0 นะครับ และขาดไม่ได้ครับกับซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage ครับในการดูมอนิเตอร์การทำงานของ CPU การ์ดจอและ RAM นะครับ ส่วนความจุโดยรวมของ SSD ก็จะมีบอกไว้นะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่แล้ว รวมถึงครับเปิด Overclock การทำงานของการ์ดจอนะครับเพิ่มประสิทธิภาพให้การ์ดจอทำงานได้สูงขึ้นด้วย รวมถึงครับปรับโหมดการทำงานของตัวเครื่องได้มีทั้ง Quiet Mode Performance Mode นะครับแล้วก็ Balance Mode ในการปรับแบบ auto เลยนะครับ นอกจากนี้เองนะครับยังสามารถเปิดปิดการทำงานของการ์ดจอได้ โดยการจะให้การ์ดจอของ CPU เนี่ยทำงานเพียงอย่างเดียว หรือว่าจะทำงานแบบ Hybrid Mode นะครับคือการทำงานของการ์ดจอแยกเพียงอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าให้เลือกการทำงานแบบ auto ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้เลือกปรับได้อิสระเลย และไม่ต้อง restart เครื่องด้วยนะครับ ถือว่าสะดวกมาก และยังมี Legion Spectrum นะครับในการปรับแต่งแสงไฟบนตัวเครื่องนะครับแบบโปรไฟล์สามารถปรับได้ง่าย ๆ เลย รวมถึงการปรับแบบ custom นะครับเป็น RGB แบบ 4 โซนก็สามารถปรับได้เช่นกันเลือกสีได้ตามใจต้องการ รวมถึงโหมดแสงไฟกระพริบแบบต่างๆ มีให้เลือกอย่างมากมายเลยนะครับนอกจากนี้นะครับมีซอฟต์แวร์เสียงอย่าง Nahimic นะครับในการจัดการเสียงจำลองเสียงแบบต่างๆนะครับซึ่งตัว Nahimic เนี่ยนะครับเป็นซอฟต์แวร์เสียงคุณภาพสูงนะครับแบบเดียวกับที่ใช้ในกองทัพฝรั่งเศสเลย โดยเขาจะใช้ในการฝึกบินจำลองแบบ simulator นะครับช่วยให้เสียงมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ปรับทั้งเบสปรับทั้งเสียงแหลมปรับทั้งเสียงพูดได้หมดเลยนะครับนอกจากนี้นะครับตัว numpad ยังสามารถตั้ง macro ได้อีกด้วยนะครับที่ปุ่ม numpad เลย โดยเราสามารถเข้ามาตั้งได้ที่ Lenovo Vantage ตรงนี้นะครับ ก็ numpad ครับ0ถึง9อยากเซต macro อะไรก็สามารถเซตได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเจ้าซอฟต์แวร์ Lenovo Vantage เนี่ยหน้าตาดูดีใช้งานง่ายไม่รกรุงรัง และยังสามารถ support การใช้งานตัวเครื่องของเราได้เป็นอย่างดีผ่านตัวฮาร์ดแวร์สแกนด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไรเสียมีอะไรไม่ปกติมาเช็คได้ตรงนี้เลย ส่วนการทำงานของแบตเตอรี่ครับ ตรงส่วนนี้ผมเปิด YouTube ไปฟังเพลงไปที่ระดับเสียง 50%นะครับ เปิดแสงหน้าจอทิ้งไว้ที่ 30%และปิดไฟคีย์บอร์ดครับ ซึ่งตัวเครื่องสามารถอยู่ได้อย่างยาวนานถึง 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้ ซึ่งความจุแบตเตอรี่โดยรวมใช้งานได้ 2 ชั่วโมงก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ และมาต่อกันที่เกม PUBG นะครับ เกมนี้ผมปรับภาพไปที่ความละเอียด 2K นะครับ 2560 x 1600 ที่ Full Screen นะครับ ส่วนคุณภาพกราฟิกครับต่างๆ ผมปรับไปที่ Very Low หมดเลย แต่ปรับ Anti Aliasing นะครับ Texture แล้วก็ View Distance Ultra เพื่อให้ frame rate เนี่ยสามารถทำได้สูงมากๆ แล้วก็ยังคงภาพที่สวยไว้อยู่นะครับ ตรงส่วนนี้แนะนำนะครับ ใครอยากได้ภาพที่ลื่นไหลพร้อมกับ frame rate ที่คมชัดเนี่ย ปรับกราฟิกนี้ไปได้เลยฮะเขาเรียกว่ากราฟิกแบบแชมป์ครับ กระโดดร่มลงมาขาแตะพื้น frame rate อยู่ที่ประมาณ 40 fps นะครับ โดย frame rate นะครับทำได้อยู่ที่ประมาณ 70-80 fps นะครับบนความละเอียด 2K+ นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แต่หน้าจอ 165 Hz เนี่ยควรปรับกราฟิกให้ได้สูงมากกว่านี้นะฮะ เพราะว่าหน้าจอมันตอบสนองได้ดีกว่านี้แน่นอน แต่เรื่องความลื่นไหลครับไม่ต้องห่วงเลย คุณสามารถเล่นได้แบบสบายๆแน่นอนนะฮะ อยู่ในบ้านได้ frame rate ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวออกไปนอกบ้านดูว่า frame rate จะได้เท่าไหร่นะครับ โดย CPU ครับทำงานอยู่ที่ประมาณ 20%ที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส กับความเร็ว 4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ไม่มีคอขวดนะครับ ซึ่งการ์ดจอความเร็วอยู่ที่ 2,000 เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะฮะ และการใช้งานแรมนะครับนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลย แรมเขาทำงานแบบเต็มที่นะครับที่ 12 กิกะไบต์นะครับ บอกเลยยุคนี้ notebook แรม 8 ไม่พอแล้วนะฮะ การเลือกซื้อ notebook เกมมิ่งครับ เลือกซื้อก่อนเลยที่แรมต้องเป็น 16 กิกะไบต์ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมพร้อม stream ไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าสามารถทำได้นะครับ เพราะว่า CPU ทำงานไม่หนักมาก และการทำงานของการ์ดจอนะครับก็ถือว่าทำได้แบบชิลๆได้ภาพสวยด้วยพร้อมทั้ง stream เกมไปพร้อมกันได้ด้วยเห็นไหมฮะ ถึงแม้ว่าปรับภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าก็ยังสามารถทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลได้นะครับ ปรับกราฟิกแบบนี้ผมบอกเลยว่าได้ภาพสวยแล้วก็ตายครับผมตามนั้นเลยฮะ ซึ่งใครเป็นแฟนเกม PUBG นะครับต้องการเล่นเกมไปพร้อม stream เกมไปนะครับ Lenovo Ideapad Gaming 3i เครื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เล่นได้ลื่นๆ และก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ มาต่อกันครับที่เกม Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้ผมปรับภาพไปที่ความละเอียด 2K+ บน Windows Mode Full Screen นะครับ ส่วนกราฟิกต่างๆ ผมปรับเป็น Medium เลยนะฮะ และจะเปิด DLSS ขึ้นมาเป็น Auto นะครับ ซึ่งดูฮะ frame rate จะได้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 60-70 fps ต้นๆ เท่านั้นครับ ซึ่งเกม Cyberpunk 2077 เนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคอยู่พอสมควรนะครับ กินหนักกินหน่วงดูฮะ ตรงนี้ดูทั้งรถ ทั้งฉากแสงไฟรายละเอียดแสงสะท้อนเงาฉากนะครับ มีครบเลย ถ้าหากว่าใครอยากเล่นเกมลื่นๆนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ควรเปิด Ray Tracing นะครับ เพราะจะทำให้ frame rate ค่อนข้าง drop ถึงแม้ว่าจะมี DLSS ช่วยก็ตามนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ การเล่นที่ frame rate เกิน 60 fps เนี่ยสามารถทำได้สบายๆ บนกราฟิกระดับ medium กับความละเอียด 2K+ นะฮะ ถ้าเป็น Full HD ก็สามารถทำความละเอียดได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ และก็ในส่วนของการเล่นเกมครับ โอ้โห CPU นี่ใช้หนักมาก 62% นะครับ 50-60% ส่วนการ์ดจอก็ทำงานหนักเช่นกันนะครับผม บอกเลยว่าถ้าคอมไม่แรงจริงเกมนี้เล่นไม่ลื่นแน่นอนนะฮะ และใครอยากเล่นเกมพร้อม stream เกมระดับ Triple A ภาพสวยขนาดนี้ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ต้องปรับภาพกราฟิกให้เหมาะสมด้วย ถ้า stream เกมไปอาจจะมี frame rate drop บ้างในบางจังหวะนะครับ แต่ก็ drop ไม่มาก เพราะว่าในส่วนของ Hybrid Core Intel Gen 12 เนี่ยเขา support ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ในการเล่นเกมที่ภาพกราฟิกสวยๆ รวมถึง stream เกมพร้อมกันนะครับ มันจะจัดการงานได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็แรมครับ 16 GB ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานเล่นเกมไปพร้อม stream เกมไปได้นะครับ โดยรวมใครจะเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนกับ ideapad Gaming 3i 16 เครื่องนี้ครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ในเกม Battlefield 5 นะครับ เกมนี้ปรับภาพกราฟิก คุณภาพภาพไปที่ 2K+ นะครับ Full Screen และในส่วนของ DX12 DXR HDR เปิดครับ DLSS เปิดไม่ได้เป็นอะไรวะ และในส่วนของกราฟิก Quality ต่างๆ ปรับเป็น Medium นะครับ ในส่วนนี้มาดูกันครับว่าจะทำ frame rate ได้เท่าไหร่กัน เกมนี้ครับ เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่กินสเปคค่อนข้างเยอะครับ คนเยอะมาก ด่านรายละเอียดเยอะ แล้วก็detail ต่างๆ ค่อนข้างเยอะครับ แต่ดูฮะ frame rate นี่ 70-80 fps ที่ความละเอียด 2K นี่ไม่ธรรมดานะฮะ คุณภาพภาพยังคงดูดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะปรับภาพเป็น medium ก็ตามนะครับ ดังนั้นใครชอบความลื่นไหลเล่นเกมลื่นๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่ลื่นบนความละเอียด 2K คุณลื่นแน่นอนครับ ทางนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับเกมที่คุณเล่นด้วย อย่าง Battlefield 5 เป็นเกมระดับ Triple A นะครับ ภาพสวยเน้น Multiplayer คนเยอะๆในด่านเดียว ดังนั้นก็อาจจะทำให้ frame rate drop บ้างในบางจังหวะ ตอนคนเยอะๆ ตอนมีรถถังเครื่องบินเอฟเฟกต์ระเบิดต่างๆเนี่ยโอ้โห ลือลั่นอลังการงานสร้างนะครับ บอกเลยว่าถ้าคอมไม่แรงจริงกระตุกแน่นอน แต่อันนี้ RAM 16 DDR4 ก็เพียงพอไม่จำเป็นต้อง DDR5 ก็ได้ และการใช้งานโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ความร้อน 70-80 องศา ชิลๆที่การทำงาน 33%นะครับ ส่วน RAM นี่โอ้โห 14 GB เลยนะฮะ ดังนั้นใครจะเล่นเกมนี้แนะนำว่าเพิ่มแรมถ้าอยาก stream นะครับ ถ้าไม่ stream ก็ใช้แรมเดิมๆก็ได้ 16 กิกเนี่ยถือว่าเพียงพอ และการทำงานการเล่นเกมนะครับ frame rate นี่ค่อนข้างนิ่งเลยนะฮะ ไม่ค่อยแกว่งมากนัก และโดยรวมครับ ใครที่จะเล่นเกมแบบ Battlefield 5 หรือว่าเป็นเกมแบบ Warzone Multiplayer เนี่ยนะฮะ ผมบอกเลยว่าเล่นได้สบายๆ แน่นอนครับ บอกเลยว่าการเล่นเกมครับ ไม่ใช่ปัญหากับ ideapad Gaming 3i เครื่องนี้ครับ ดูฮะ โอ้โห ท้องฟ้าเครื่องบินยิงกันกระจุยกระจาย และบอกเลยว่าเกมเนี่ยลื่นขนาดนี้แล้วนะฮะ ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับฝีมือล้วนๆนะครับว่าจะยิงเขาโดนหรือเปล่านะฮะ โอ้โหรถถังยิงแสกหน้าเต็มๆครับอ่ะประมาณนี้ครับกับเกม Battlefield 5 ครับ ซึ่งถ้าหากใครต้องการ notebook ดีๆ สักหนึ่งเครื่องนะครับ ที่สามารถเล่นเกมได้ดีทำงานได้ดี หน้าจอสีสันตรง ความจุเยอะๆเนี่ย ideapad Gaming 3i 16 เครื่องนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับ เพราะว่าหน้าจอใหญ่ด้วยสีสันตรงด้วยทำให้คุณได้หลายๆอย่างแน่นอนนะฮะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ถึงแม้ว่าเล่นเกมจะตายบ่อยก็ตาม แต่ภาพที่ลื่นไหลก็ทำให้เราสบายใจได้ประมาณหนึ่งนะครับแหมตายบ่อยขนาดนี้อย่าเล่นเลยดีกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Lenovo IdeaPad Gaming 3i เครื่องนี้ครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็น notebook อีกหนึ่งเครื่องที่น่าใช้งานมากๆนะฮะสำหรับใครที่มีงบประมาณครับ 30,000 40,000 บาทหา notebook Gen 12 สักตัวหนึ่งผมแนะนำเลยว่า notebook เครื่องนี้ทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่มันเป็น notebook เกมมิ่ง entry level นะครับ ก็ไม่เทียบเท่ากับ High End แน่นอน ด้วยวัสดุบอดี้ตัวเครื่องการออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยตามสไตล์ 3i แต่ผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็ดูเท่แล้วนะฮะ และข้อสังเกตอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือเรื่องแรมเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแรม DDR4 นะครับ ก็อาจจะเข้าใจได้ว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดไม่เกิน 3-4 หมื่นบาทเนี่ยแรม DDR4 เอาจริงๆ ก็อย่างที่เห็นครับ คือเล่นเกมได้สบายๆอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องประสิทธิภาพการทำงานเลยนะฮะ แต่ถ้าใครครับอยากจะได้แรม DDR5 มาใช้งานนะครับ แนะนำตัว Lenovo Legion ขึ้นไปครับ รับรอง DDR5 คุณได้ใช้งานแน่นอนนะครับ กับโดยรวมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ผมถือว่าเป็น notebook เกมมิ่งอีกหนึ่งตัวครับ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจน่าใช้งาน ผมให้เป็นโนหนึ่งในใจเลยนะตอนนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆ จากที่ทดสอบมา จากที่ได้จับมาจากการดีไซน์ทั้งหมดมานะครับ และวันนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Lenovo ด้วยที่ส่งเจ้า ideapad Gaming 3i 16 เครื่องนี้มาให้ผมได้review ครับ ขอบคุณทาง Intel ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ผมตันแต่ตัวคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย